ราคารถกระหน่ำ summer sale นะคะลดสูงสุดถึง หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะเรทผ่อนนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะล้อนะคะเป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเรียกว่าหล่อครบสูตรเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นาทีทองสำหรับคนเมืองนะคะ วันนี้อีมีสามสาวสามหนุ่มนะคะ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ คนในเมืองนะคะใช้กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเก๋ง city car ขนาดกระทัดรัดนะคะ และในคลิปนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยนะคะ ราคารถกระหน่ำ summer sale นะคะลดสูงสุดถึง หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้านะคะ rate ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ลูกค้าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่านะคะรถผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทนะคะ รูปโฉมไปยังไงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้า Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสอง คันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าโฉมของเขานะคะ สวยแล้วก็เป็นรถยอดนิยมนะคะ คนในเมืองใช้กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีดำดุดันนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวอีฟให้แอดมินแพนเข้าไปนะคะ นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้านะคะ เบาะผ้าสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นสีดำคุมโทนหมดเลยนะคะ ทั้งฟังก์ชันต่างๆนะคะ รองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เล่นได้ปกตินะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางมากๆเลยนะคะนะคะ คุมโทนหมดเบาะดำหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ รับประกันนะคะว่าคันนี้นะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีกรณีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะย้ำอีกครั้งนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้านะคะอยากจะได้เป็นตัวปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ Honda City นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ เรทผ่อนนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาในโฉมที่แบบว่าดูหล่อขึ้นนะคะ แล้วก็ดูรูปทรงที่แบบว่าดู smart ขึ้นนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็นะคะได้เป็นตัว V ด้วยนะ โครงสร้างเดิมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถที่นะคะเช็คศูนย์ทุกระยะนะ แล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในกันนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าออกแนวกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เป็นภายในสีออกนะคะ สีเบจนะคะ ลูกค้าขานะ แล้วก็สีเบจสลับสีดำนะคะ แล้วก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ จอ touch screen ปุ่มเป็นแบบปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ มีที่วางแก้วให้ถึง สอง จุดด้วยกันนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าทางทีมงานบอยรถบ้านของเรานะคะ ได้ทำความสะอาดแล้วก็สปารถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าสนใจนะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
สำหรับใครนะคะที่แบบว่าอุ้ยตัวนี้มันดูแบบว่าสียังไม่ชอบนะคะ ลูกค้าเรามีรองรับให้ทุกสีนะคะ แล้วก็ทุกรุ่นแล้วเช่นกันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากจะดูไหมว่าของเราเนี่ยมีสีอะไรบ้าง นี่สีเทาของเราก็มีนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Honda City เครื่อง หนึ่งจุดห้า V เช่นเดียวกันนะคะ แต่คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้สีเทาแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ได้กระจังหน้ารอๆแบบนี้นะคะ มีโครเมียมตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีนะคะในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะที่สำคัญเลยคันนี้นะคะ รอหมดเลยนะคะ ทั้งในส่วนของนะคะลำตัวรถแล้วก็ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเรียกว่าหล่อครบสูตรเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะคันนี้นะคะจะมีกันสาดมาให้นะคะ แล้วก็มีโครเมียมนะคะ ในตัวของประตูนะคะ แล้วก็มีปุ่ม smart keyless มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้า หล่อมากนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยทีเดียวนะคะ ได้เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ คุมโทนดำทั้งคันเลยนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยชำรุดใดๆทั้งสิ้น พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ในส่วนของโคอนโซลกลางนะคะ รองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะคะ ได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะ ลูกค้าขาสะอาดมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา rate ผ่อนของเขานะคะ ไม่แรงเช่นเดียวกันนะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นนะคะสำหรับสำคัญคันนี้นะคะ ลูกค้าจุใจไหมนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าอยากจะได้มากกว่านี้ของเรามีรองรับทุกรุ่นแล้วนะคะสำหรับตัว Honda City แบบนี้นะคะ แล้วก็ rate ผ่อนน้อยๆนะคะ ของเรานะคะ มีรองรับให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ราคาสุดคุ้มนะคะ ทุบลดสูงสุดนะคะถึง หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักหา แอดมินเพจได้เลยของเรามีทั้งหมด ห้า เพจด้วยกันนะคะ มีเพจหลักนะคะ เพจสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็มีเพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหิน แล้วก็เพจราชบุรีนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักหา แอดมินเพจได้เลยนะคะ หรือมาดูรถตัวจริงได้นะคะ ตามสาขาของเรามีรองรับถึง สี่ สาขาด้วยกันนะคะ มีสาขาราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็ชะอำแล้วก็หัวหินนะคะ แต่รถทั้ง สาม คันนี้นะคะ จอดอยู่ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะคะ ก็สามารถเช็คอินมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปพร้อมกับเจ้าตัว City นะคะ ทั้ง สาม คันนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักหาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ